มันติดเสา
เขาให้ทำ telemovie เรา อะไรนะเอาเลยนะ เอาเลยครับเอาเลยตัวใหญ่ๆอยู่ข้างหน้าเลย เดี๋ยวหลบอยู่ข้างหลังเนี่ย
แก้วกอล์ฟ
ไม่บังครับได้เลยครับ นั่นน่ะโอ้ยนี่ใครชักใบเลย ใครชักใบเรือขึ้น เราก็โดมอยู่นี่นะ มาก เราดี จ๋า
ต้น ไม่ติดขอให้เขาเอียงมาทางนี้หน่อย เอียง ของมันติดเสา
ให้พี่ไปข้างหน้า
ติดเสาเนี่ย นี่ติดเสาต้นนี้
ได้ไหมคะ
จะยื่นไมค์นะคะ โอเคค่ะ ฝากไมค์ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ไม่เป็นริวจะได้ บังไม่ใช่ไหมคะไม่บัง
แก้วถือ
หนูเป็นคนหัวสูง อ๋อโอเคค่ะ ได้ไหมคะ ได้ค่ะได้ มีอะไรของใครเบี้ยวบ้าง
พี่ครับรบกวนหันทางด้าน
ข่าวหันขนานกล้องหน้าอัด ภาษาโบราณเรียกหน้าอัด
พร้อมครับ
วันนี้ได้เริ่มบวงสรวงค่ะพูดถึงวันนี้นิดนึงค่ะกับการบวงสรวงละครเรื่องนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ วันนี้เราก็มาร่วมบวงสรวงกันเนาะแล้วก็นักแสดงทีมงานทุกคนก็มากันค่อนข้างครบเลยนะครับแล้วก็ ก็บรรยากาศทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีครับแล้วก็ นักแสดงทุกคนก็เป็นที่ชื่นชอบแล้วก็ถูกใจของพวกเราผู้จัดแล้วก็ผู้กำกับมากใช่ครับ
อยากให้พูดถึงเรื่องนี้นิดนึงทำไมถึงนำกลับมาทำอีกครั้งในเวอร์ชันนี้ค่ะ
คือจริงๆแล้วมัน เป็นเรื่องที่แบบเราเคยช่วยคุณพ่อมาตั้งแต่สมัยที่คุณพ่อทำเป็นละครโทรทัศน์มาก่อนด้วยนะครับ มันก็เลยรู้สึกว่าเราได้ค่อนข้างสัมผัสคลุกคลีกับตรงนี้มาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในสมัยตอนนั้นที่แบบช่วยพ่อแยกกองแยกอะไรอย่างเงี้ยคือเราอยู่ตลอดเราเห็นการเดินทางของตัวละครทุกตัว เราเห็นว่า มันเป็นเรื่องดราม่าที่น่าสนใจมากๆมันไม่ใช่แบบ คำว่าเลือดเจ้าพระยามันคือสายเลือดของแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ใช่เรื่องเลือดใดๆทั้งสิ้นในการฆ่าแกงหรือใดๆแต่มันเป็น เลือดเจ้าพระยาที่เป็นสายเลือดที่เข้มข้นนะครับสายใยทุกอย่างที่เคยรักกันมาเคยผูกพันกันมาทุกอย่าง มันมีการสูญสลายมีการความรัก ตลอดกาลที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ มีมันก็เลยเข้มข้นไปจนถึงรุ่นลูกด้วยครับ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ แล้วก็เราก็เอาบทมา adapt เอา แล้วก็ให้เรื่องเข้มข้นมากขึ้น
เพิ่มสีสัน
แล้วก็เพิ่มสีสันเพิ่ม ในส่วนของฉากแอคชั่นเนี่ยก็จะมีแบบเกี่ยวกับเรื่องอาคมนะครับ มีวิชาอาคมนักแสดงตัวละครทุกคน โจรชุมเสือทุกคนดีไซน์เพิ่มขึ้นให้มีคิวแอคชั่นที่เป็นเกี่ยวกับอาคมไสยศาสตร์นะครับ
มีดีไซน์เพิ่มขึ้น
แต่ว่าไม่ใช่แบบถึงขนาดมนต์ดำเนาะเราเอาแค่พอประมาณใน
แค่กรุบกริบ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็จะคิวสาหัสกันอยู่ก็คือเราเล่นคิวหนักแน่นอนเพราะว่าเป็นคิวแอคชั่นที่เป็นอาคมนะครับ
เรียกว่าทุกคนต้อง
ก็จะมีของพังระเบิดระเบ้อกันแน่นอนเพราะว่าต้องมีแบบมันเป็นอาคมที่ต้องมันมากใช่ครับ
แสดงว่าบู๊ก็จะกลับมา ในยุคเราเวอร์ชันนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะก็
ไม่ได้แบบจะแบบนูหนักกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
มี
ใช่ใช่ก็
ก็ ด้วยความที่มีการดีไซน์ตัวละครค่ะให้มีลูกเล่นมากขึ้นให้มีสีสันมากขึ้นนะคะคิวบู๊แล้วก็จะมี CG ด้วยที่จะเข้ามาประกอบในเรื่องของอาคมอะค่ะเพื่อเพิ่มรสชาติให้ละครแบบว่าดูสมจริงใช่ค่ะ
สำหรับเวอร์ชันนี้จะมีอะไรแปลกใหม่กว่าเวอร์ชันเก่าไหมครับ
จริงๆโครงเรื่องทุกอย่างอะเหมือนเดิมหมดเลยนะคะเพราะว่าโครงเรื่องเดิมอะดีทุกอย่างอยู่แล้ว
เราใช้แกนเรื่องเดิมครับ
ใช่ค่ะเพียงแต่ว่า คิดว่าเป็นการดีไซน์ตัวละครมากกว่านะคะที่ทำให้มีสีสันเพิ่มขึ้นจากเดิม ค่ะเพื่อที่จะให้เข้ากับสมัยนี้นะคะการเดินเรื่องที่เร็วเหตุการณ์ที่มีอุปสรรคให้ตัวละครอยู่ตลอดเวลาค่ะเพื่อเพิ่มความสนุกแล้วก็ ให้คนดูแบบว่าลุ้นตลอดใช่
ครับผม
ค่ะพูดถึงแสดง
นักแสดง
แสดงครับ
ขนาดไหน
สวัสดีค่ะ
ขนาดไหน
อุ้ย โอเคค่ะ ก็คือจริง ๆ เรื่องนี้ก็คือบูมได้บทมา อ่านปุ๊บคำแรกที่เจอผู้จัดวันรุ่งขึ้นก็คือ ฉากหนึ่งถ่ายกี่เดือนคะ คือในตอนแรกอะค่ะ คือ ตอนแรกเลยของบทอะบูทุกฉากค่ะ ทุกฉากเลยถึงแม้ว่าเราจะแบบว่า ร้องลำตัดกำลังเฮฮากันอยู่ ก็เตะต่อยกันแล้ว ไปเด็ดดอกจำปี ก็มีคนมาบอกเรื่องวิ่งไปมีเรื่องกับเขากันอีก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาดอกจำปีจะไปไหว้พระ มีเรื่องอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกฉากค่ะ ก็คือบูจัดเต็มแน่นอนสำหรับเรื่องนี้ค่ะ
ก็เลยต้องฟิตมาเต็มที่กับเรื่องนี้
คือบูไม่เท่าไหร่แต่ถือปืนและยิงปืนที่หนักมาก คือบูไม่เคยถือปืนแบบนี้อะค่ะ มันเป็นเหมือนลูกซองนะคะ
ลูกซองสั้นลูกซองแตก
ลูกซองสั้นคือมันหนักมาก แล้วมันเป็นของจริงอะค่ะ ซึ่งผู้กำกับอีกคนหนึ่งพี่หน่งก็บอกคิวบูบอกว่าบูมแบบต้องแบบไปออกกำลังกายแขนนะ เพราะว่าเวลายิงอะมันกระแทกแบบแรงมาก เราก็ต้องแบบยิงอันนั้นจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยจำได้ว่ายิงปืนครั้งแรกกับค่ายนี้ก็คือร้องไห้เลยค่ะ <laughs> จริง
มาที่ เด่นคุณบ้างถนัดเลยไหมสายบู๊หรือยังไง
ก็ไม่ได้เล่นละครบู๊มาก็พักหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้มาเรื่องนี้เขาก็จะส่งไปเวิร์กช็อปไปเรียนอะไรอย่างนี้ครับ ได้เตรียมความพร้อมต่างๆ แล้วก็ได้ดูบทสนุกมากครับ เรื่องนี้เลือดเจ้าพระยาเป็นบทที่เข้มข้นมากจริง ๆ แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆ เยอะแยะมากมายให้ทุกคนได้ติดตามแบบคงจะติดเรื่องนี้กันมาก
คือดำน้ำเจ้าพระยา
ใช่หวังว่า
น้อง
พีพี
ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกของพีพีเลย แล้วก็บู๊เลยจัดหนักเลยค่ะ ก็จะมีในเรื่องก็จะมีต่อยมวยก็คือแบบตามพี่บูมไปเลยอะไรอย่างนี้แบบคุณแม่เป็นยังไงในเรื่องลูกก็ใกล้เคียงกันเลยค่ะ ตามคุณแม่มาอย่างนั้นเลย
ความดีเหรอ
ความน่ารักทะเลนค่ะ ความ
อันนี้เป็นคุณพ่อนะคะ ด้านหลัง
ครับ
คุณบูไหมคะ
ครับ ก็มีไม่มีใช่ไหมครับพี่
เฮ้ย
มีครับผม
ไม่นะไม่เอานะป๊อป
ครับผมมีครับก็เราก็ต้องบู๊กับเขาด้วยทุกคนแหละฮะก็แต่อาจจะแบบต่างแนวกันไปคือทางฝั่งโจรเนี่ยเขาจะเชื่อในเรื่องแบบเวทอะไรคือเขาเรียกว่าอะไรอะอาคมอะไรเงี้ยแต่ส่วนเราอะคือแบบธรรมะย่อมชนะอธรรมคือเราเนี่ยจะไม่เชื่อเรื่องนั้นเราเชื่อยึดมั่นในคุณธรรมแล้วก็ปราบปรามโจรครับผมประมาณนั้นครับใช่ไหมคุณตำรวจ
ใช่ครับพี่
เป็นไง
ครับก็ริวเป็นเขาเรียกว่านี่เป็นเจ้านายริวครับ ใช่
พูดเลย
ก็ตื่นเต้นครับผมเพราะว่านี่เป็นเรื่องแรกที่ต้องบู๊จริงๆด้วยแล้วก็แบบได้มาแบบเขาเรียกว่าอะไร
ที่จับแบบมือพี่ไม่ใช่ไม้
อุ้ยพี่ ไม่คือเป็นน้องใหม่ครับว่าต้องไปหัดเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบู๊หรือว่าต้องต่อสู้หรือว่าต้องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมครับ
สู้ครับ
ถามพี่ตั๊กบ้างเล่นบทร้ายตั๊กค่ะพี่ตั๊กร้าย
พี่ชาย
ร้ายมาก
ถือให้ไหมฮะสะใจแน่นอนครับพี่ชายผม
พวกคุณนี่ก็สร้างความ
ต้องให้ผมเดินไปหาไหมฮะ
ใช่ใช่พี่ตั๊กเดินมาดีกว่า
เดินมาหาเห็นไหมผมเดินมานี่ผมอยู่ฝั่งดีแล้ว
แล้วอันเนี้ยยังมีอยู่ค่ะขอโทษนะคะ
ขา
ได้ไหม
เรื่องมาผมจริงๆผมไม่เคยเล่นร้ายเลยครับ เขาติดต่อมาเนี่ยเล่นบทดีๆอย่างนั้นนะฮะใช่ไหมฮะไม่เคยเล่นร้ายผมเชื่อครับว่าในโลกเราเนี่ยโลกมนุษย์เนี่ย ไม่เคยคิดว่าไม่เคยมีใครคิดว่าตัวเองร้ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สะท้อนอะไรบางอย่างครับกับสังคมว่าจริง ๆ แล้วคนเราคิดว่าเราเป็นคนดีทุกคนแหละครับเพราะฉะนั้นบทร้ายของตัวละครทุกตัวเราเล่นจากความจริงของคนนั้นว่าเขาคิดว่าเขาอะดี เพราะฉะนั้นบทดีของเขาอะอาจจะร้ายในสายตาพวกคุณก็ได้แต่สำหรับผมอะผมดีทำไมอะ อะไรอย่างนี้
บูแบบนี้
ครับ
สายถนัดเลยบู
โหไม่ค่อยจะบู๊เลยครับ ผมต้องบอกว่าเนี่ยน้องๆเดี๋ยวต้องฝากด้วยนะครับน้องๆครับได้ข่าวว่าบู๊กันเก่งมาก ครับก็จริงๆแล้วบอกว่าอย่างนี้ครับเลือดเจ้าพระยาเนี่ยจากอังกอร์สู่เลือดเจ้าพระยา สำหรับผมเนี่ย ตอนที่มาครั้งแรกเลือดตอนอังกอร์นะ
ครับ
ผมก็ชื่นชมครับว่าน้องเขามีความตั้งใจแล้วก็จริงๆคุยกับน้องไว้ตอนจบอังกอร์ว่าเขาให้เกียรติผมว่าเดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งมาแล้วมาอีกนะพี่นะ เรายังไม่รู้ตอนนั้นเรื่องอะไรด้วยซ้ำไปนะ
ครับ
เวลาปากไปแล้วด้วย <laughs> ครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเสียไม่ได้นะครับคืออยากจะมา คือด้วยความคิดว่าอย่างที่เขาพูดเมื่อกี้ว่า เขาคลุกคลีแล้วก็เลือดเจ้าพระยาเนี่ยสะท้อนความเป็นรุ่นสู่รุ่น
ครับ
งั้นเรื่องนี้ผมว่ามันสะท้อนตัว ครอบครัวเขาแหละครับ มันคือรุ่นสู่รุ่นแล้วผมก็รู้สึกว่าการได้ร่วมเล่นเนี่ยมันก็เป็นเกียรติเพราะว่า พ่อเขาก็เป็นตำนานครับไม่มีใครไม่รู้จักอาหลอง ผมก็เชื่อว่าอันเนี้ยผมถึงไม่เคยเจออาหลองเลยนะครับ ก็รู้สึกว่าได้รับเกียรติที่ได้มาร่วมเล่นกับรุ่นลูก เราก็ถือว่าอันนี้เป็นเกียรติกับตัวผมด้วยที่ได้ร่วมทำงานจากอังกอร์สู่เลือดเจ้าพระยาดังนี้แหละครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะผู้ร้ายยังไง
ต้องไหว้เลยทีเดียวค่ะ
ผู้ร้ายยังไงโอเคคราวนี้ละขออนุญาตลา ขอบคุณครับ ค่ะเชิญครับเชิญ